หมู่บ้านแห่งเดียวในโคราชที่มีคลับเฮาส์วิวทะเลสาบแบบนี้ และนี่คือบ้านที่ให้บรรยากาศแห่งการพักผ่อน และที่สุดของความสะดวกสบาย Laguna Ville Korat เพื่อนๆเคยเจอบ้านที่ตอนแรกดูกว้าง แต่ใส่เฟอร์แล้วกลับแคบไหมคะ ที่นี่ไม่เลย ขนาดใส่เฟอร์จัดเต็มแล้ว ห้องยังกว้างอยู่เลย โครงการเขาคิดไว้ให้แล้ว จะตกแต่งแบบไหนก็ลงตัวไปหมด Walk-in Closet ขนาดใส่ตู้เสื้อผ้าเยอะขนาดนี้พื้นที่ยังเหลือๆเลย คลับเฮาส์ feel เขาใหญ่ มีร้านกาแฟด้วยนะคะ ฟิตเนสอ่ะมัน basic ของทุกโครงการอยู่แล้ว แต่ทีเด็ดอ่ะอยู่ตรงนี้สระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool วิวทะเลสาบ
ฟีลเหมือนได้พักผ่อนในทุกๆวัน
เท่านี้ยังไม่หมดนะ สนามบอลเดินจากบ้านมาเตะได้เลย และยังมี
แทบไม่ต้องออกไปไหนกันเลย
แต่ถ้าจะเข้าเมืองก็ง่ายนะ ใครกำลังมองหาบ้านขนาดกำลังดีแนะนำเลย ชาวตั้น3นอน3น้ำในราคา4ล้านต้นๆ หรือชั้นเดียวเขาก็มีนะ มาเป็นเพื่อนบ้านกับจีกันนะ ที่ลากูน่าวิว